อันนี้คืออะไรแม่ส้มตำปูเหรอ
ไม่ใช่เธอเป็นยำปูม้ากะปิคือมาเป็นภูเขาแบบนี้เลยแล้วสีเดือดดาลมาก
โอ้โหดู อือหือ อือหือ
อืมเธอจริงปะคือมันนัวมากอ่ะเธอเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยมันจะมีความแบบเค็มเผ็ดนะแล้วก็หอมกะปิแล้วก็นัวๆของถั่วเธอ
โอ้โห มีกุ้งห้องกุ้งแห้งนะแม่เนาะคือเขาจะมีกับข้าวมาให้ห้าอย่างนะทุกคนนี่มาแต่ละอย่างคือเป็นถาดๆแบบนี้เลยขอเอาเมนูมาให้ดูหน่อย
เขาก็จะมีให้เลือกหลายเซตนะแต่ละเซตก็จะมีกับข้าวส้มตำยำอะไรคือมีครบเลยแล้วทุกเซตราคาเดียว หนึ่งพัน บาทไม่มีบวกเพิ่มให้ดูกุ้งเผาเขานี่เธอมาแบบร้อนๆหอมๆ
อืมที่เห็นอยู่นี่จานละครึ่งโลเลยนะทุกคนกับเนื้อกุ้งหวานๆแบบนี้เนาะ อืมแล้วก็อันนี้จะเป็นปลาเผานะแม่นะอู้ดูเนื้อขาวบ้องเลยเออหอมหอม
ใช่อันนี้เขาจะใช้เป็นปลาทับทิมด้วยมีเครื่องเคียงมีผักน้ำจิ้มอะไรให้พร้อม
อ่ามีมาในเซตแบบนี้พูดง่ายๆ
อื
อืม
อแล้วอันนี้คือเปรี้ยวปากมากเขาจะเป็นยำสามแซ่บนะมีทั้งแซลมอนกุ้งแล้วก็หอยนางรม
อื ดูหอยนางรมโอ้ดูพริกกันดูพริกกัน
นี่คือเดือดจริงมาจ้ะ
ส้มตำถาดที่นี่ให้ดูฮะโอ้โหส้มตำถาดของแท้ยกครกมาเลย
เสิร์ฟมาเป็นครกเลยแล้วเขาก็มาพร้อมนี่เส้นขนมจีนกับเส้นหมี่กระเทียมแบบนี้
อืมอืมยาวๆนี่ นี่บอกก่อนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำซาดิสนะบางแสนทุกคนแต่จะเป็นสาขาพัทยานะฮะเขาอยู่ตรงถนนเทพประสิทธิ์ฮะซอยสิบเจ็ดแบบนี้เลย